อ่ะครับมีตัวเติมไหลมาลูกนี้หลุดเดี่ยวเสกสรรเสกสรรจับเสร็จดึงเข้าขวาแล้วจริงดูดิเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ super sub เสกสรร ราตรีครับ
ไม่มีใครมองเสกคือเขาเป็นคนเดียวที่เห็นเสกสรรวิ่งมานะครับแล้วเสกสรรน่ะไม่ได้วิ่งอย่างเดียวแกชี้ให้เมธีเห็นเลยครับว่าเอาที่ว่างตรงนี้ครับให้มาแล้วแต่งซอนคอฟหลังหักครับโอ้โห
โอ้นี่ก็ถือว่าฟอร์มยังร้อนแรงต่อเนื่องครับเพราะว่าตอนไปเล่นทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นี่ก็ยิงได้ทั้งนัดเจอมองโกเลียแล้วก็นัดเจอเลบานอนนะครับ
มีแฮตทริกด้วยนะครับสี่ประตูกับทีมชาติ
วิรพัฒน์ขมิ้นทอง วิรพัฒน์ตบย้อนขึ้นกลับมาเซเดโอจูเนียร์เซเดโอจูเนียร์มีโอกาสเปิดเข้ามาตรงนี้บอลชนเสาแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับ
โอ้โห และนี่ฮะโควต้าเดือนเก้าของเสกสรร ราตรีครับเข้าไปเลยครับ ไม่รู้แกจงใจน่าจะจงใจเปิดให้เลยนะครับ แล้วเป็น เจ้ากอล์ฟเสกสรร ราตรีครับ นี่ถ้านับ โปรโมชั่นเดือนนี้นี่เป็นประตูที่หกของเจ้าตัว